ท่านผู้ฟังคะ ดีอี นั้นเตรียมเสนอร่างกฎหมายพิเศษเร่งคืนเงินผู้เสียหายค่ะ พร้อมกับลงโทษหนักเลยนะคะกับโจรออนไลน์ เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายประเสริฐจันทรงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดีอี ได้มีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทางเทคโนโลยี ที่มีศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงดีอีนั้นเป็นรองประธานกรรมการนะคะแล้วก็ยังมีนายเวทางพ่วงทรัพย์รองปลัดกระทรวงดีอีนั้นเป็นเลขานุการคณะกรรมการแล้วก็ยังมี ทางผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.นะคะมีธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.สมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกันหารือกันค่ะเพื่อที่จะดำเนินการใน เรื่องของการ ร่างกฎหมายพิเศษ เร่งคืนเงินผู้เสียหายพร้อมบทลงโทษหนักโจรออนไลน์ตามข้อสั่งการ นายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ประชุมนั้นก็มีการพิจารณาในเรื่องของการแก้กฎหมายเร่งด่วนค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ รวมทั้งเร่งรัดคืนเงินผู้เสียหายด้วยนะคะโดยประเด็นแก้กฎหมายเร่งด่วนเนี่ย ก็มีเรื่องของการเร่งรัดคืนเงินให้ผู้เสียหายค่ะโดยเฉพาะกรณีที่มีการระงับหรืออายัดบัญชีม้าที่มีเงินในธนาคารนะคะ ที่มีมูลค่าหลายพันล้านบาทแต่ยังไม่สามารถคืนเงินผู้เสียหายได้เนื่องจากการดำเนินคดียังไม่สิ้นสุดหรือยังติดขัดข้อกฎหมายกฎระเบียบที่ล้าสมัยนะคะ สองนั้นมีการเพิ่มโทษการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลค่ะโดยถือว่าการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อประชาชนเศรษฐกิจและสังคมในวงกว้างนะคะจึงต้องมีการกำหนดบทลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนร้ายในอัตราโทษจำคุกเพิ่มขึ้นค่ะจาก1ปีเป็น5ปีนะคะ3การป้องกันการโอนเงินแบบผิดกฎหมายของคนร้ายค่ะโดยการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลในต่างประเทศที่ผิดกฎหมายรวมไปถึงการโอนสินทรัพย์ดิจิทัลระหว่างบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายหรือโจรออนไลน์นะคะ4นั้นมีเรื่องของการระงับธุรกรรมต้องสงสัยในส่วนของการใช้ซิมหรือการสื่อสารต้องสงสัยเป็นการชั่วคราว นอกจากนี้ก็ยังได้หารือค่ะถึงการแก้กฎหมายในประเด็นอื่นที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงกระบวนการดำเนินคดีที่เกี่ยวกับคดีออนไลน์ ที่จำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ ทั้งนี้คณะกรรมการก็มีมติให้คณะอนุกรรมการด้านกฎหมายรวบรวมประเด็นแล้วก็จัดทำร่างกฎหมายพิเศษ เพื่อเสนอคณะกรรมการพร้อมเสนอคณะรัฐมนตรีใน30วันนะคะและการป้องกันการโอนเงินแบบผิดกฎหมายของคนร้ายโดยการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลในต่างประเทศที่ผิดกฎหมายค่ะ สำหรับมาตรการและผลการดำเนินงานถึง สิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มี 8 เรื่องที่สำคัญ เรื่องแรกคือการปราบปรามจับกุมอาชญากรรมออนไลน์ในเดือนกรกฎาคมค่ะอันนี้เป็นข้อมูลของตำรวจนะคะ มีการจับกุมคดีออนไลน์รวมทุกประเภทค่ะในเดือนกรกฎาคมนั้นมี 2,306 ราย ลดลงนะคะร้อยละ 7.57 เทียบกับการจับกุมเฉลี่ย 2,495 คนต่อเดือนค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม ในปี 2517 เนี่ยนะคะ การจับกุมคดีเว็บพนันออนไลน์ค่ะเดือนกรกฎาคมมี980 รายลดลงร้อยละ 7.89 นะคะเทียบกับการจับกุมเฉลี่ย 1,064 คนต่อเดือนค่ะ ในช่วง มกราคมถึงมีนาคม การจับกุมคดีซิมม้าบัญชีม้านะคะเดือนกรกฎาคมมี208 ราย ลดลงนะคะ 13.33% ซึ่งตำรวจมีการจับกุมครั้งสำคัญในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์5เครือข่ายนะคะ มีเว็บไซต์ 4D King Club เว็บไซต์ 88lotto.club เว็บไซต์ marvin8s.com เว็บไซต์หวย @dd.com เว็บไซต์ vip หวย 88.com แล้วก็จับกุมผู้ที่กระทำความผิด 11 ราย พร้อมกับยึดทรัพย์ได้นะคะเป็นจำนวน 360 ล้านบาทค่ะ แล้วก็จับกุมเว็บพนันออนไลน์ 2 เว็บไซต์นะคะมี www.kingpick1.com และ เว็บไซต์ luckystars.com ซึ่งมีผู้เข้าเล่นกว่า 50,000 คนนะคะแล้วก็จับกลุ่มผู้กระทำความผิด 4 ราย พร้อมกับยึดทรัพย์ได้เป็นจำนวน 190 ล้านบาทค่ะจับกุมขบวนการหลอกลงทุน Total Farm จำนวน 11 ราย พร้อมกับยึดทรัพย์ 116 ล้านบาท ทลายขบวนการหลอกนำแรงงานต่างด้าวมาเปิดบัญชีม้านะคะสามารถจับกุมนายหน้าได้ 1 รายพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะ ได้มีการปิดโซเชียลมีเดียเว็บผิดกฎหมายและเว็บพนันด้วยนะคะ ปิดโซเชียลมีเดียและเว็บผิดกฎหมายทุกประเภทค่ะเดือนที่ผ่านมา จำนวน 16,279 ราย นะคะเพิ่มขึ้น 7.10 เท่านะคะจากเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วที่มีจำนวน 2,294 รายการนะคะ ปิดเว็บพนัน ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นจำนวน 6,519 รายการ เพิ่มขึ้นค่ะ 67.21 เท่าจากเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาที่มีจำนวน 97 รายนะคะโอ้แต่เพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะท่านผู้ฟัง เพิ่มขึ้นเป็น 5,000 กว่ารายทีเดียว สำหรับการแก้ปัญหาบัญชีม้าก็ได้เร่งอายัดตัดตอนการโอนเงินค่ะผลการดำเนินงานที่สำคัญ สิ้นเดือนกรกฎาคมนะคะได้ระงับบัญชีม้าแล้วกว่า 10,694 บัญชี แบ่งเป็นปปง 451,188 บัญชี ธนาคารระงับเองเนี่ย 300,000 บัญชี และ AOC ระงับ 169,506 บัญชีค่ะ มีการแก้ไขปัญหาซิมม้าและซิมที่ผูกกับโมบายแบงกิ้งนะคะ ผลการดำเนินงานที่สำคัญถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ระงับหมายเลขโทรออกเกิน100 ครั้งต่อวันนะคะ ระงับไปแล้ว 71,122 หมายเลข มีผู้มายืนยันตัวตน 418 เลขหมาย ไม่มายืนยันตัวตนเนี่ย 70,704 เลขหมายเลยค่ะ มีการกวาดล้างซิมม้าและซิมต้องสงสัยโดยสำนักงานกสทช.นะคะ ได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนและผลการดำเนินงาน มีดังนี้นะคะก็คือกลุ่มผู้ถือครองซิมการ์ดมากกว่า100ซิมค่ะ โดยมีเลขหมายที่เข้าข่าย 5 ล้านเลขหมาย ซึ่งครบกำหนดการยืนยันตัวตนเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ระงับซิมผู้ที่ไม่มายืนยันตัวตนแล้วเนี่ยนะคะ 1 ล้านเลขหมายค่ะ และมีกลุ่มผู้ถือครองซิมการ์ดตั้งแต่ 6 ถึง 100 เลขหมายต่อค่ายมือถือเนี่ย จะต้องยืนยันตัวตนภายในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีเลขหมายที่เข้าข่ายอยู่ 4 ล้านเลขหมาย ระงับซิมที่ ไม่มายืนยันตัวตนแล้วนี่นะคะ 1.9 ล้านเลขหมายค่ะ การเข้มงวดในการเปิดใช้ซิมใหม่นี้ก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และการลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตนของกสทช.เพื่อป้องกันการนำซิมไปใช้กระทำผิดกฎหมายนะคะ มีการดำเนินการเรื่องเสาโทรคมนาคมสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตสายโทรศัพท์ที่ผิดกฎหมายตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ดีอี นั้นยังเปิดยุทธการระเบิดสะพานโจรนะคะ ปฏิบัติการสนับสนุนร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสนธิกำลังกับหัวเรือใหญ่กสทช.พร้อมทั้งผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เครือข่าย AIS dtac True NT และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ในการตัดสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพซึ่งเป็นแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ สามารถลักลอบนำมาใช้ในการหลอกลวงประชาชนชาวไทยได้อีกนะคะ โดยได้ดำเนินการ ซึ่งทางกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยค่ะ ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมกวาดล้างเสาส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตเถื่อน 4 จุด ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหา พร้อมกับตรวจยึดอุปกรณ์ของกลางเป็นเครื่องวิทยุคมนาคมเถื่อนที่ใช้ในการส่งสัญญาณข้ามแดนนะคะ ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ได้ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดปฏิบัติการซีซั่น2โค่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยึดเครื่องมือส่งสัญญาณ Starlink ซิมการ์ดต่างประเทศก่อนส่งเมียนมา โดยได้ทำการตรวจยึดอุปกรณ์รับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม Starlink จำนวน 73 เครื่องนะคะประกอบไปด้วย ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี 30 เครื่องค่ะกรุงเทพมหานคร 28 เครื่อง จังหวัดตากเนี่ยนะคะ 15 เครื่องและสามารถทำการตรวจยึดซิมการ์ดรวมทั้งสิ้นเนี่ย 18,742 ชิ้นค่ะ สำหรับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดก็ตรวจยึดอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์ส่งสัญญาณที่ท่าข้ามที่ 46 จากผลการตรวจค้นอุปกรณ์เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้แก่กล่องรับส่งสัญญาณประมาณ 400 ชุดค่ะ อุปกรณ์เชื่อมสายสัญญาณ 1 ชุดเสาอากาศ 4 ต้นและอุปกรณ์ติดตั้ง 2,500 ชิ้นนะคะ ในส่วนของการเพิ่มบทบาทความรับผิดชอบให้ผู้ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ผู้ให้บริการโทรคมนาคมและธนาคารเนี่ยกระทรวงดีอีนั้นก็ได้ดำเนินการปรับเป็นพินัยนะคะกับผู้ให้บริการโทรคมนาคมหรือ ISP ที่ไม่ดำเนินการตามกฎหมาย โดยได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ให้บริการโทรคมนาคมหรือ ISP จำนวน 4 รายนะคะแล้วก็ได้มีคำสั่งปรับพินัยผู้ให้บริการโทรคมนาคมหรือ ISP จำนวน 4 รายค่ะ นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการข้อมูลนะคะโดยศูนย์ AOC 1441 ค่ะ กระทรวงดีอีนั้นได้มีการประชุมหารือแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ศูนย์ AOC 1441 เป็นแพลตฟอร์มรับและก็แลกเปลี่ยนข้อมูล บูรณาการข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับไทย Police Online อันนี้ของตำรวจนะคะแล้วก็ข้อมูลเส้นทางการเงินสมาคมธนาคารไทยข้อมูล HR03 ปปง.ซึ่งจะทำให้ระงับบัญชีที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดำเนินการจัดการคดีได้รวดเร็วมากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสร้างความตระหนักรู้ภัยออนไลน์ควบคู่กับการปราบปรามค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยดีจับมือ 10 หน่วยงานพันธมิตร Kick Off Digital Vaccine จุดพลุสร้างภูมิคุ้มกันคนไทยห่างไกลโจรออนไลน์นะคะมี 11 หน่วยงานค่ะที่ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการจัดทำพร้อมทั้งเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ภายใต้โครงการดิจิทัลวัคซีน มีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมสอบสวนคดีพิเศษกรมประชาสัมพันธ์ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติสมาคมธนาคารไทยและสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 11 หน่วยงานด้วยกันนะคะที่ร่วมมือกัน ภายใต้โครงการดิจิทัลวัคซีนค่ะ ส่วนเรื่องของการเร่งรัดกวาดล้างบัญชีม้าและซิมม้า พร้อมทั้งเร่งการอายัดบัญชีธนาคารตัดเส้นทางการเงิน การปิดกั้นโซเชียลมีเดียหลอกลวงผิดกฎหมายและเว็บพนันออนไลน์ มีความคืบหน้าไปมากเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การปราบปรามจับกุมให้ถึงต้นตอคนร้าย ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในต่างประเทศเนี่ย ก็ยังไม่น่าพอใจค่ะ นอกจากนี้นะคะจากการร่วมกันทำงานแก้ปัญหาที่ผ่านมาก็ยังพบปัญหาจากข้อกฎหมาย กฎระเบียบโดยเฉพาะในเรื่องของการติดตามเงินและการเร่งรัดคืนเงินให้ผู้เสียหาย จึงจำเป็นต้องมีการออกกฎหมายพิเศษค่ะ ซึ่งคณะกรรมการเห็นควรเร่งรัดจัดทำร่างกฎหมายให้ พร้อมเสนอคณะรัฐมนตรีนะคะภายใน 30 วัน ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะ ถ้าหากว่าท่านโดนหลอกนะคะออนไลน์เนี่ยให้โทรแจ้งดำเนินการระงับอายัดบัญชี AOC เนี่ยนะคะ 1441 ค่ะ ท่านจะสอบถามข้อมูลข่าวสารโครงการ Digital Wallet โทรสายด่วน Digital Wallet เนี่ยกด 1111 14 ตัวนะคะ ท่านจะแจ้งเบาะแสข่าวปลอมอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบโทรสายด่วน 1111 นะ14 ตัวค่ะ หรือท่านจะเข้าไปที่ เว็บไซต์ก็ได้นะ www.antifakenewscenter.com หรือ Line ID นะคะ @antifakenewscenter ซึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะท่านผู้ฟัง จำไว้เลยนะคะหมายเลขที่ท่านโทรนะคะหากท่านถูกหลอกลวง นะคะหลอกออนไลน์เนี่ยกดเลยนะคะ1441ค่ะ1441นี่ก็เป็นเรื่องที่ ดีอี นั้น เร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้แล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆถึง11หน่วยงานค่ะ